SuperChart อันดับที่ 7
เป็นโสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งเป็นผู้หญิงที่ผ่านมือชายผ่านมือชายผ่านมือชาย
โสดผัวทิ้ง กล้วยคลองหอยโข่ง มาแรงสนั่นโซเชียลมากๆสำหรับผลงานล่าสุดของสาวผิวขาวไม่กลัวแดด กล้วยคลองหอยโข่งกับซิงเกิลที่มีชื่อว่าโสดผัวทิ้ง ซิงเกิลสนุกสนุกสุดเสียวที่ทำเอาชาวโซเชียลแห่ชมแห่ฟังแห่กดไลค์กันเพียบรวมไปถึงแฟนๆชาว 90 ลูกทุ่งรักไทยที่กระหน่ำขอฟังซิงเกิลนี้จนล่าสุดติดชาร์ต 10 อันดับ
หนูเป็นโสดผัว
90 ลูกทุ่งรักไทยไปแล้วค่ะ
เป็นโสดผัว
สวัสดีค่ะ กล้วยคลองหอยโข่งค่ะ เจ้าของผลงานเพลงโสดผัวทิ้งค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะ ที่เพลงโสดผัวทิ้งของกล้วยคลองหอยโข่งได้ไปอยู่ในชาร์ต 90 ลูกทุ่งรักไทยนะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณแฟนๆ 90 ลูกทุ่งรักไทย ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เป็นกำลังใจให้กับเพลงนี้นะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้กับซิงเกิลนี้ไปเรื่อยๆ ฝากเพลงโสดผัวทิ้งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจค่ะ เป็นกำลังใจให้กันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ
มีผัวมันแล้วหลายคนไม่ หนูเป็นโสดผัวทิ้ง หนูพูดความจริงนะคะ พี่เอากับหนูไหมล่ะ มามาเป็นแฟนกัน หนูไม่อยากอยู่คนเดียวแล้วนะ มันเหงาเปล่าเปลี่ยวเหลือเกินพี่ขอ อยากมีคนดูแลแล้วล่ะ มีไหมคะมีไหม หนูอยากได้คนที่รักจริง หนูไม่อยากโดนทิ้งทิ้งอีกแล้วค่ะ แถวนี้มีคนโสดไหมคะ ถ้ามีแสดงตัวหน่อย มีเจ้าของแล้วไม่เอาอะ ไม่ชอบแย่งผัวเขานะจ๊ะ ไม่ต้องลาก็ได้นะ มีไหมคะ มีไหมอะ เป็นโสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งอะโสดผัวทิ้งเป็นผู้หญิงที่ผ่านมือชายผ่านมือชายผ่านมือชายหนูเคยโดนผัวเก่าทำร้ายโดนทำร้ายโดนทำร้ายย่ำยีหัวใจ จนปีปนนะเป็นโสดผัวทิ้งอะโสดผัวทิ้งอะโสดผัวทิ้งอยากมีใครที่รักจริงสักคน ช่วยทำให้หนูหลุดพ้น จากวังวนความเสียใจ โอ้ มีผัวมันแล้วหลายคนไม่เคยจะสนคำคนนินทาอยากมีคนเดียวแล้วจบแบบที่รักจริงไม่โดนจกตาวันนี้หนูโสดพร้อมคบพร้อมจบที่พี่เลยนะถ้าพี่รักจริงเหมือนกันหนูนี่ก็พร้อมเป็นภรรยา หนูเป็นโสดผัวทิ้ง หนูพูดความจริงนะคะ พี่เอากับหนูไหมล่ะ ดีไหมคะดีไหม หนูอยากได้คนที่รักจริง หนูไม่อยากโดนทิ้งทิ้งอีกแล้วค่ะ แถวนี้มีคนโสดไหมคะ ถ้ามีแสดงตัวหน่อย มีเจ้าของแล้วไม่เอาอะ ไม่ชอบแย่งผัวเขานะจ๊ะ ไม่ต้องลาก็ได้นะ มีไหมคะ มีไหมอะ เป็นโสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งอะโสดผัวทิ้งเป็นผู้หญิงที่ผ่านมือชายผ่านมือชายผ่านมือชายหนูเคยโดนผัวเก่าทำร้ายโดนทำร้ายโดนทำร้ายย่ำยีหัวใจ จนปีปนนะเป็นโสดผัวทิ้งอะโสดผัวทิ้งอะโสดผัวทิ้งอยากมีใครที่รักจริงสักคน ช่วยทำให้หนูหลุดพ้น จากวังวนความเสียใจเป็นโสดผัวทิ้งอะโสดผัวทิ้งอะโสดผัวทิ้งเป็นผู้หญิงที่ผ่านมือชายผ่านมือชายผ่านมือชายหนูเคยโดนผัวเก่าทำร้ายโดนทำร้ายโดนทำร้ายย่ำยีหัวใจ จนปีปนเป็นโสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งโสดผัวทิ้งอย่ามีใครที่รักจริงสักคน ช่วยทำให้หนูหลุดพ้น จากวังวนความเสียใจ โอ้
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ FM 90 ลูกทุ่งรักไทย